ค่ะหัวข้อความแตกต่างระหว่างสมถะและวิปัสสนานะคะ ทั้งสองอย่างนี้เป็นชื่อของกรรมฐานค่ะ เรามารู้ความหมายของกรรมฐานกันก่อนนะคะ กรรมฐานแปลว่าการงานที่มีที่ตั้งก็คือเป็นฐานของใจนะคะ ซึ่งจะเป็นไปเพื่อการให้เกิดขึ้นซึ่งญาณ ฌาน อภิญญา และมรรคผล โดยจะแบ่งเป็นสองอย่างก็คืออันที่หนึ่งสมถกรรมฐาน และวิปัสสนากรรมฐาน โดยสมถกรรมฐานนั้นก็แปลว่าการเพ่งเพื่อให้ได้มาซึ่งความสงบนะคะ ก็คือวัตถุประสงค์ของสมถะคือความสงบ ส่วนตัวเขาเนี่ยได้แก่ตัวสมาธิ หรือถ้าเกิดทางอภิธรรมเขาจะเรียกว่าเอกคตาเจตสิกนะคะ ซึ่งอารมณ์ของตัวสมถะเนี่ยจะได้แก่ตัวบัญญัติ หรือว่ามีนิมิตมีเครื่องหมายเป็นตัวอารมณ์ได้แก่กรรมฐานสี่สิบนะคะ มีอะไรบ้างก็มีกสิณสิบนะคะ อสุภะสิบอนุสติสิบ อัปปมัญญาสี่ มีเมตตาเป็นต้นนะคะ แล้วก็ <coughs> มีตัวอาหาเรปฏิกูลสัญญาหนึ่ง แล้วก็จตุธาตุววฐานหนึ่ง และสุดท้ายก็คืออรูปกรรมฐานสี่ ซึ่งสมถกรรมฐานนั้นจะมีมาก่อนที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือสมัยที่เป็นพระโพธิสัตว์นะคะ ประสูติขึ้น หลักฐานก็คืออย่างท่านอุทกดาบสกับท่านอาราลดาบส ซึ่งเป็นครูของเจ้าชายสิทธัตถะนะคะ ซึ่งทั้งสองท่านเนี่ยสำเร็จในสมาบัติ เจ็ดและสมาบัติแปด ซึ่งจะต้องทำด้วยตัวสมถะเท่านั้น แต่ยังไม่มีวิปัสสนาเกิดขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือในลักษณะของตัวสมถะ ถัดมาก็คือวิปัสสนากรรมฐานนะคะ วิแปลว่าแจ้งหรือพิเศษ ปัสสะแปลว่าเห็น วิปัสสนากรรมฐานก็คือกรรมฐานที่มีความเห็นแจ้งเป็นพิเศษนะคะ ตัวเขาได้แก่ตัวปัญญานะคะ หรือตัวปัญญาเจตสิกนั่นเอง เห็นแจ้งพิเศษในสามลักษณะด้วยกันนะคะ ลักษณะแรกก็คือเห็นแจ้งโดยความเป็นพระไตรลักษณ์นะคะ ว่ารูปนามนี้มีความไม่เที่ยง เป็นทุกข์ แล้วก็บังคับบัญชาไม่ได้ เห็นแจ้งลักษณะที่สองก็คือร่างกายนี้มีสภาพไม่สวยงามเป็นอสุภะนั่นเอง สุดท้ายก็คือเห็นแจ้งรูปนามในลักษณะที่เป็นปรมัตถ์จริงๆนะคะ อันนี้ก็คือเป็นลักษณะของการเห็นแจ้ง โดยอารมณ์ของตัววิปัสสนานั้นก็ได้แก่อารมณ์ปรมัตถ์หรืออารมณ์เนี่ยมีแค่สองก็คือรูปกับนามนั่นเองที่เป็นไปในสติปัฏฐานทั้งสี่ และตัววิปัสสนานั้นก็จะมี หรือเกิดขึ้นพร้อมกับความที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้นะคะ อันนี้ก็มุ่งหมายเอาลำดับของวิปัสสนาญาณนั่นเองนะคะ ก็จะสรุปในส่วนของสมถะและวิปัสสนานะคะ ในส่วนของสมถะเนี่ยจุดมุ่งหมายเขามุ่งหมายเอาที่ตัวความสงบนะคะ ส่วนตัววิปัสสนาเนี่ยเขามุ่งหมายเอาตัวความเห็นแจ้งนะคะ แล้วก็ตัวสมถะเนี่ยเขาตัวเขาเลยเนี่ยคือตัวของสมาธิ แล้วก็ตัว วิปัสสนาเนี่ยตัวเขาก็คือตัวปัญญาอีกนั่นแหละ ทีนี้ตัวสมถะเนี่ยเขาจะมีอารมณ์เป็นลักษณะของบัญญัติอารมณ์นะคะ ซึ่งจะมีกรรมฐาน สี่สิบ กอง มีกสิณสิบเป็นต้น ส่วนตัววิปัสสนาเนี่ยอารมณ์เขาเนี่ยเป็นปรมัตถ์หรือเป็นอารมณ์ของรูปนามที่เป็นไปโดยสติปัฏฐานทั้งสี่ และตัวสมถะนั้นจะเกิดขึ้นก่อนที่จะมีพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นนะคะ ส่วนตัววิปัสสนาเนี่ยจะเกิดขึ้นมาพร้อมกับความที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้หรือหมายมุ่งหมายเอาตัวลำดับของวิปัสสนาญาณนั่นเองนะคะ ก็ในส่วนของสรุปความแตกต่างของสมถะและวิปัสสนาก็จบแล้วนะคะ